บริหารงานโดย นางสาววรรณา เวชสำริด ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสมานมิตร
เด็กดีมีจิตอาสา
โรงเรียนบ้านสมานมิตรได้ดำเนินการตามนโยบายและจุดเน้นประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ถึง 2569 ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประเด็นที่ 1 เรื่องการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โดยสร้างความรู้ความเข้าใจการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อการดำเนินชีวิตอย่างสมดุลและยั่งยืน ในการนี้โรงเรียนบ้านสมานมิตรได้เน้นในหัวข้อเรื่องเด็กดีมีจิตอาสาในระดับปฐมวัย โดยได้ปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตอาสา เช่น การถือของช่วยคุณครูในตอนเช้า และเด็กๆ ทักทายสวัสดีคุณครูในตอนเช้าและหลังเลิกเรียนในทุกๆวัน นักเรียนจัดเก็บกระเป๋าสัมภาระเป็นระเบียบเรียบร้อย ในกิจกรรมช่วงเช้าของทุกๆวัน นักเรียนมีจิตอาสาช่วยคุณครูกวาดใบไม้และทิ้งใบไม้ให้ถูกที่ และช่วยพี่ๆในโรงเรียนเก็บไม้กวาดอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย นักเรียนมีจิตอาสาช่วยปิดน้ำที่เปิดทิ้งไว้ เป็นการประหยัดน้ำช่วยโรงเรียน นักเรียนทุกคนในห้องเรียนช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดภายในห้องเรียน รวมถึงการมีน้ำใจช่วยเพื่อนเก็บของ นักเรียนมีจิตอาสาช่วยคุณครูเก็บอุปกรณ์การเรียนทุกครั้งที่เรียนเสร็จสิ้นแล้ว และนักเรียนมีจิตอาสานำถุงขยะภายในห้องเรียนไปทิ้งลงถังขยะให้ถูกที่
การปลูกฝังจิตอาสาในเด็กปฐมวัยเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยสร้างลักษณะนิสัยที่ดี และมีส่วนร่วมในสังคม โดยเริ่มต้นจากเรื่องใกล้ตัว เช่น การช่วยเหลือผู้อื่นในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ หรือการแบ่งปัน จะช่วยสร้างพื้นฐานความเข้าใจ และเห็นคุณค่าของการช่วยเหลือผู้อื่น นอกจากนี้การทำกิจกรรมจิตอาสาในโรงเรียน ก็เป็นวิธีที่จะช่วยให้เด็กได้เรียนรู้การมีวินัยในตนเอง รู้จักเคารพกฎกติกา รู้จักรักษาสิ่งแวดล้อม และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้